สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะจ๊ะพี่น้อง พ่อบ้านทำอะไร มองชู สวัสดีครับ หลังจากที่ไปเลาะหลายมื้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งผัก <laughs> ผักเหี่ยวจ้า ผักเหี่ยวก็เลยมื้อนี้ก็เลยพากันอยู่บ้านจ้ะ อยู่บ้านแล้วก็รดผักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นฝรั่งอันใช้ชีวิตวัยเกษียณเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ กะรดต้นไม้แหละจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันแดดแห้งแล้วก็มันลมนะ มันก็เลยแห้งจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแห้ง ผักเผือกก็ยังเต็มคือเก่าจ้า กินบ่ทันดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินสองคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันไทไลท์พี่น้องว่าวันนี้ได้อะไรมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย พี่น้องป้องปายสุขุสุคน สายปลูกหมักพริกเนาะจ้ะเนาะ ปลูกยังไงให้ดกแบบนี้ ดกดกพี่น้อง บ้านเฮานี่มันสิออกตามขอนะจ๊ะ จะออกตามขอใบ แต่อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะพี่น้อง ดีใจก็ถูกลอตเตอรี่เมื่อนี้ ถูกหวยเมื่อนี้กันนี่ละพี่น้อง มักพริกนี่ละ <laughs> มันเป็นก้านแบบว่าอัน เบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง มันออกอยู่จุ่มเดียวกันจ้ะ อยู่น้ำกันเบิด อยู่ในกิ่งในก้านน้ำกันเบิด อันนี้ดีใจกว่าถูกลอตเตอรี่ เด้อพี่น้องเอ้ย กะมักพริกแหละจ้า มีคนเขาซื้อมาให้เนาะจ้ะเนาะ อันหน่วยแดงๆก็สิเอาไปก้าเบี้ยอยู่เมืองไทยจ้ะ สิเอาไปปลูกอยู่เมืองไทย ส่วนหน่วยเขียวๆก็สิไว้กินนี่แหละพี่น้อง เพิ่นซื้อมาฝากเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นพริกอะไร น่าจะเป็นพริกอิตาลีจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นว่า จ้ะพี่น้อง ข้อยก็สิละสิปลูกอันนี้ละ สิปลูกมักพริกนี่ละจ้า เฮ้ยงามคักเนาะมักพริกนี่ อีตูก็กินไม่ทันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จะออกดอกแล้ว ออกดอกก็คือมันสิสุดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยเด็ด ตัดแต่งมันจ้า เพราะว่ามันหลายโพดนะพี่น้อง มันเยอะเกิน ก็เลยแบบว่ากินทันแน่บ่ทันแน่ก็ย่ามันดอกจ้ะพี่น้อง มันกินบ่ทันก็ไว้ให้มันเป็นดอกนะจ๊ะเนาะ สบายดี <laughs> โอ้ยหนาคือก้นนี่แม่ <laughs> เห็นต้นไม้อันเหี่ยวโอ้ยหยุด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 ไปเที่ยวแล้วนะ ขอรดต้นไม้ก่อน พี่บ้าข่อยในเฮือนจ้ะพี่น้อง <laughs> หอมชี ผักหอมชีมุมนี่จ้ะพี่น้อง เฮากินบ่ทันเนาะเฮาเสียแนวใดเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องปล่อยให้เพิ่นนั่น ออกเม็ดเนาะจ้ะเนาะ ออกเม็ดแล้วก็เฮาก็ไว้ปลูกรอบหน้าก็ได้จ้ะพี่น้อง มันกินบ่ทันให้ว่าเฮ็ดแนวใดซะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสลัดเนาะจ้ะเนาะ เป็นสลัดนี่ก็กินซุมื้อพี่น้อง อืม แต่ว่าเฮ็ดแนวใดล่ะมันกินบ่ทันแหละก็ต้องปล่อย ปล่อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ใบแมงลัก ผักอีตูนี่มีทุกทุกมุมจ้า ผักอีตูนี่ค่อยขยายทุกมุมเลย อืมใครอยากได้ปลูกก็มาเอาเด้อจ้า มาเอาพี่น้องหลายโพดพันธุ์ปลูกน่ะ อันนี้เป็นผักเนาะจ้ะเนาะ กัน สตาเปเตตตัวเนาะ ฮะ เนาะ
Ah, non.
เนาะ
Non.
C'est bien pas maintenant.
Non. Ouais, là, il est gros, là.
อ่า
Un aussi, il faut une grande patate, là.
โอ้โอ้โอ้ก้อนก้อนอังโอนะกลางเฉลีละบะ กลางกลางกลางละบะ โอ้ลาลา
Un bord du mur, patate.
จากหลังบ้านมาจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาโพหน้าบ้านจ้า Qu'est-ce que tu fais ฝรั่งทำอะไร
La rose, hein.
โอ้ หดต้นอะโวคาโดจ้ะพี่น้องหดต้นอะโวคาโด แล้วก็สลัดแล้วเราก็เอาอัน โซ่มามัดตรงปลายท่อจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ปล่อยน้ำใส่ต้นอะโวคาโดแล้วจ้า โอ้นอฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง C'est mouillé pas? Oui. C'est mouillé pas, chérie, mouillé pas.
Non, mouillé, non.
โอ้เย่
Pas sec.
โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดงานจ้าบ่กวนเพิ่นแล้ว <laughs> อีกก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye. Allez, bye.
ว่าเลยพี่บ้า <laughs>